โปพันแคะอ๋อ โอ้มันคล้ายๆหนูเหมือนกันนะ หน้ามันแปลกๆดีนะ
เชื่อง
แล้วขนไม่มีอย่างนี้เลยเหรอพี่
น่ารัก ครับ รถดาราเสื้อเยอะที่ออกรายการช่องสามอ่ะ
โอ้โหแล้วยุงกัดไม่ได้เลยต้องอยู่ในในกรงที่มันมี
อ่าฮะ
ไม่โดนยุงนะ
ครับ มีเบดากอนเนี่ยเชื่อง
โอ้
เป็นของนอกพี่
อืมกินอะไรครับมันกินอะไร
กินอาหารกระต่ายอยู่ก็ตายอยู่ก็ตายกินอาหารกระต่ายกินผัก
อ๋อตัวอะไรพี่ตัวอะไร
อ่าอันนี้สามพันห้าอันนี้หกพันห้าอันนี้เป็นตาแดงสีเผือก
อ๋อ สีขาวหายาก
ตาแดงหายากไม่มีขายแล้ว
อ๋อฮิปโปแคระ
ร้อยมีตัวพี่ ตาแดง เอาไปตัวมาเลี้ยงพี่สวยดีตุ๊กตาสวย
น่ารักดีพี่ เดี๋ยวให้ลูกลูกสาวดูก่อน
น่ารัก